ต่อไปนี้จะเป็นการหาพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวเก็บประจุ หลักการของมันมีอยู่ว่า การสะสมประจุภายในตัวเก็บประจุนั้นจำเป็นจะต้องใช้งานจากแรงภายนอก ในการย้ายประจุจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง งานจากภายนอกที่กระทำต่อประจุ จะเปลี่ยนเป็นพลังงานศักย์ไฟฟ้า U ของประจุ ไม่ว่ารูปทรงของตัวเก็บประจุจะเป็นทรงกลม ทรงกระบอก หรือว่าแผ่นขนาน พลังงานสะสมในตัวเก็บประจุก็จะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นในตัวอย่างนี้ ผมจึงใช้รูปทรงที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือ ตัวเก็บประจุแผ่นขนาน การคำนวณพลังงานสะสมในตัวเก็บประจุนั้นจะเริ่มจากตัวเก็บประจุที่ไม่มีประจุ การนำประจุส่วนแรกเข้าไปเก็บไว้ในตัวเก็บประจุ จะไม่ต้องใช้งาน แต่เมื่อมีประจุบางส่วนอยู่บนตัวนำแล้ว การนำประจุส่วนต่อไปเข้าไปไว้บนตัวนำจะต้องใช้งาน ต้านแรงผลัก ระหว่างประจุที่อยู่บนตัวนำก่อนหน้านี้ กับประจุที่กำลังนำเข้าไปเพิ่มเติม สาเหตุเนื่องจากเป็นประจุที่มีเครื่องหมายเหมือนกัน อีกทั้งประจุบนตัวนำที่มากขึ้น ยังทำให้แรงผลักที่กระทำต่อประจุส่วนต่อไปมากขึ้นด้วย และทำให้ต้องใช้งานมากขึ้นด้วย ดังนั้น งานในการนำประจุแต่ละส่วนเข้าไปสะสมไว้ในตัวเก็บประจุจึงไม่เท่ากัน ซึ่งเกิดแรงผลักที่มีการเปลี่ยนแปลงไป การคำนวณงานจากแรงภายนอก หรือพลังงานศักย์ที่สะสมในตัวเก็บประจุ จึงต้องใช้การคำนวณปริพันธ์หรือการอินทิเกรต ทีนี้เราสมมติให้แผ่นตัวนำด้านบนมีประจุบวก Q และแผ่นตัวนำด้านล่างมีประจุลบ Q ประจุบนแผ่นตัวนำก็จะสร้างสนามไฟฟ้าที่มีขนาด E และความต่างศักย์ V งานในการย้ายประจุ ดี คิว จากด้านล่างขึ้นไปด้านบน มีค่าเท่ากับแรงคูณกับระยะทาง ทีนี้เราเขียนงานให้อยู่ในรูปของความต่างศักย์ โดยการแทน E เท่ากับ V ส่วนด้วย D เราก็จะได้ ดี ดับเบิลยู เท่ากับ V ดี คิว เมื่อประจุที่อยู่บนแผ่นตัวนำแต่ละอันเพิ่มขึ้น ความต่างศักย์ระหว่างแผ่นตัวนำก็เพิ่มขึ้น งานที่ใช้ในการย้ายประจุตัวถัดไปจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนก็จะมากตามไปด้วย พลังงานทั้งหมดที่สะสมในตัวเก็บประจุ ตั้งแต่ประจุไม่มี จนมีประจุบวก Q เราจำเป็นต้องอินทิเกรต V dq จาก ศูนย์ ถึง Q เราเปลี่ยน V ให้อยู่ในรูปของ Q ส่วนด้วย C คำตอบของการอินทิเกรต ก็คือพลังงานศักย์ทั้งหมดที่สะสมในตัวเก็บประจุ ซึ่งมีค่า U เท่ากับ Q กำลังสองส่วน สอง C จากความสัมพันธ์ Q เท่ากับ ซี วี เราสามารถเขียน U ได้ในลักษณะต่างๆ ดังนี้